วันนี้ก็วันที่ 13 แล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็
ค่ะ
14 วันวาเลนไทน์แล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศร้านขายดอกไม้กันบ้างค่ะ ว่าคึกคักกันมากน้อยขนาดไหน โดยวันวาเลนไทน์ที่จังหวัดยะลานะคะ ต้องบอกว่าคึกคักเหมือนกันค่ะ ร้านขายดอกไม้ก็เร่งจัดช่อดอกไม้ตามออเดอร์ ขณะที่กุหลาบนำเข้าราคาพุ่งสูงค่ะ บรรยากาศที่ร้านขายดอกไม้ในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาก็เป็นไปอย่างคึกคักรับวาเลนไทน์ค่ะอย่างที่ร้านดอกไม้ยะลาณัฐนันท์ดอกไม้สด ซึ่งก็ขายดอกไม้จากทั้งในและก็ต่างประเทศ เร่งจัดช่อดอกไม้หลังมีออเดอร์เข้ามาจำนวนมาก โดยเฉพาะดอกกุหลาบ มีทั้งสีแดง สีชมพู แล้วก็สีขาว ขณะที่ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ ยังคงเลือกกุหลาบสีแดงสื่อถึงวันแห่งความรัก รองลงมาก็จะเป็นกุหลาบสีขาว สีชมพู ส่วนราคาก็ไม่ต่างกันมากค่ะ สีแดงเนี่ยจะแพงกว่าเล็กน้อย เริ่มต้นที่ช่อละ 200 บาท เพราะมีบริการส่งฟรีในเขตเทศบาลนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะ 14 กุมภาพันธ์ ซึ่งก็ตรงกับวันวาเลนไทน์ลูกค้าก็จะมีจำนวนมาก ทางร้านเนี่ยไปส่งแทบไม่ทัน ต้องใช้บริการขนส่งสาธารณะ แล้วก็จะคิดค่าบริการเพิ่มเริ่มต้นที่ 50 บาท คุณลภัทรดาเจริญสุขหรือว่าคุณขวัญนะคะ บอกว่ากุหลาบที่ร้านเนี่ยจะนำเข้าจากประเทศจีน 100% และด้วยสภาพอากาศแปรปรวนอาจจะส่งผลให้ราคากุหลาบสูงกว่าปีที่แล้วประมาณ 50-100 บาทต่อ 1 ช่อ ซึ่งก็มองว่าเป็นต้นทุนที่สามารถบริหารจัดการได้ค่ะ
แต่หากเปรียบเทียบราคากุหลาบที่นำเข้ากับกุหลาบในประเทศมองว่าราคาไม่แตกต่างกันมากแต่ต่างกันที่ขนาดจำนวนดอกและคุณภาพอย่างเช่นกุหลาบนำเข้าเกรด A ช่อละ20 ดอกนะคะแต่ถ้าเป็นกุหลาบในประเทศช่อละ50 ดอกไซส์ดอกจะเล็กลงด้วยหากอยากได้คุณภาพดีหน่อยทนหน่อยดอกใหญ่กว่าก็จะเป็นกุหลาบนำเข้าแต่ถ้าไม่ซีเรียสนะคะกุหลาบในประเทศก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากโดยปีนี้ทางด้านการตลาดนะคะจะให้แอดมินคอยให้บริการลูกค้าและประชาสัมพันธ์ผ่านออนไลน์ทำให้มีออเดอร์ล่วงหน้าเป็นจำนวนมากยืนยันลูกค้านะคะจะได้สินค้าตรงเวลาอย่างแน่นอนซึ่งผู้สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่เพจร้านดอกไม้ยะลาณัฐนันท์ดอกไม้สดหรือจะเข้าไปที่ร้านเพื่อเลือกดอกกุหลาบด้วยตัวเองก็ได้ค่ะ